สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้นะฮะยังอยู่ในค่าย Honda นะครับซึ่งเราก็ยังมารีวิวในตัว All New PCX 160 นั่นเองครับซึ่งตัวนี้สีที่เราเห็นก็คือเป็นสีเทาดำนะครับ โอเคครับนี่คือเทาดำนะฮะ ดูรอบๆคันกันก่อนกันแล้วกันครับรีวิวเรื่องสีก่อนนะฮะ ด้านซ้ายด้านหน้าด้านหลังด้านขวานะครับ โอเคครับ ในส่วนของตัว All New PCX 160 นี้ จะมีอะไรแตกต่างจาก PCX 150 ตัวเดิมไหมแน่นอนครับตัวเครื่องยนต์นี้ใหม่อย่างแน่นอนครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาด 157 cc ฮะที่เป็น cc เต็มๆนะครับก็คือ 157 cc แต่ชื่อรุ่นก็คือ PCX 160 ครับ PCX 160 แตก CC มาที่ 157 ระบบของเครื่องยนต์เป็น ESP บวกครับ แล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างเพิ่มเติมเข้ามานะฮะก็คือมีตัว ฉีดน้ำมันก็คือ oil jet ตรงนั้นนะฮะก็คือฉีดใต้ลูกสูบแหวนนะครับทำให้การหล่อลื่นระบายความร้อนได้ดีนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะในตัวนี้ ในส่วนของโครงครับเป็นโครงแบบ ก็คือเป็นโครงแบบใหม่นะครับพูดง่ายๆน้ำหนักเบากว่าตัวเดิมนะครับ นี่คือในส่วนของเครื่องแล้วก็ตัวเฟรมมาดูที่จุดเด่นๆจุดหลักๆนะครับมาที่ด้านหน้าครับไฟด้านหน้านะครับก็คือเป็นดีไซน์ใหม่ครับไฟหน้าเป็น LED อยู่แล้วนะครับไฟไลท์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับคือรูปทรงนะฮะเป็นดีไซน์แบบใหม่ครับก็คือจะแตกต่างจากตัวเดิมอยู่ฮะแต่เป็นระบบไฟ LED เหมือนกันนะครับ มาที่ตัวชิวหน้าฮะชิวหน้าก็คือเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับก็คือเป็นลักษณะโทนสีดำนะครับแบบใหญ่ยาวนะครับแล้วก็ดูที่ไฟท้ายครับไฟท้ายก็เป็น LED ครับคันที่เห็นก็คือเป็นสีเทาดำนะครับแต่รุ่นนี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน3สีครับจะมีสีขาวดำสีแดงดำนะครับ โอเคครับนี่คือระบบไฟผ่านไปส่วนระบายความร้อนด้วยน้ำยังเหมือนเดิมครับมีหม้อน้ำให้นะครับ แล้วก็ตัวฝาครอบท่อไอเสียครับนี่เลยฮะจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ที่พักเท้า ของคนซ้อนนะครับ ก็ถ้าเราพับเข้ามานะครับก็จะถือว่าการเก็บนี้ก็คือ เหมือนตัวเดิมนะครับก็ถือว่า เนียบเนียนนะครับถ้าเราจะให้คนซ้อนเหยียบก็ดึงออกมาง่ายๆครับคือการ พับเข้าแล้วก็ดึงออกนะครับเท่านั้นเองครับและโลโก้ PCX นี่ฮะโครเมียมนะครับตรงนี้ มาที่ตัวที่แตกต่างจากตัวท็อปคืออะไรครับ นั่นก็คือระบบเบรกครับ ตัวเบรกนี้จะยังเป็นระบบเบรก combine brake นะในรุ่นนี้นะฮะในรุ่นนี้ เพราะว่า ตัว All New PCX 160 จะมี 2 รุ่นก็คือรุ่น Combine Brake กับรุ่น ABS ซึ่งเป็นตัวท็อปนะแต่ตัวนี้ก็คือ Combine Brake Combine Brake ก็คือ เบรกหน้าเป็นดิสเบรกแต่ตัวด้านหลังนี้จะเป็นระบบดรัมเบรกนั่นเองครับ Combine Brake ก็คือการกระจายแรงเบรกครับเมื่อเราใช้เบรกหลังก็จะไปเหนี่ยวตัวเบรกหน้าทำให้ เบรกทำงานด้วยกันทั้งสองอย่างก็คือเบรกหน้าเบรกหลังนะครับ แต่เป็นการตั้งค่ามาจากโรงงานนะครับ ดูที่ตัวล้อแม็กครับล้อแม็กนี่คือลักษณะ ดีไซน์ใหม่ครับ ก้านล้อแม็กนี่คือ คนละอย่างกับตัว 150 นะครับ มาดูที่ตัวเบาะครับนี่ฮะเบาะเป็นลักษณะนี้ครับเป็นสีแบบ two-tone นะครับ โอเคครับ แล้วในตัวของ กันตกก็ ดีไซน์นะครับปึ๊บถ้าเราดูด้านบนนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่มาดูด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคครับ ระบบกุญแจนะครับ กุญแจนี้ยังเป็นระบบ smart key เหมือนกันครับ แต่ว่าดีไซน์แตกต่างกันตรงไหนก็คือดีไซน์ของตัว smart key ครับ ก็คือจะเป็นดีไซน์ที่ อาจจะแตกต่างจากตัวเดิมนะฮะนี่เลยครับ แต่การเปิดเบาะเปิดฝาครอบที่ปิดถังน้ำมันยังอยู่ที่ตำแหน่งเดิมครับ และ ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าหัวแก๊สก็ยังเหมือนกันครับนี่ฮะอันนี้เปิดตรงฝาถังน้ำมันครับ ปึ้งขึ้นมานะครับ นี่เลย โอ้นะครับ ดีไซน์ก็ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เปิดเบาะครับ ปึ้งขึ้นมาครับ กล่องเก็บของนี้ ใหญ่กว่าตัวเดิมนะครับ ใหญ่กว่าตัวเดิม ก็คือจุขนาดความจุอยู่ที่ 30 ลิตรนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ Eco Sticker ครับ จะมีค่าความประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตรครับ ตำแหน่งแบตเตอรี่ยังอยู่ที่เดิมครับ นี่เลยฮะ โอเคครับ กล่องเก็บของดูกว้างนะครับ มาที่กล่องเก็บของด้านหน้าดูที่เบาะก่อนก็ได้ครับ เบาะนี้คือยังเป็นเบาะเปิดค้างครับ จะไม่หล่นครับ นี่เลยครับ โอเค มาที่กล่องเก็บของด้านหน้าครับ กล่องเก็บของด้านหน้านี้ก็มีให้เหมือนกันครับ แต่ที่จะเพิ่มเติมเข้ามาคือตัวชาร์จแบต ซึ่งที่ชาร์จแบตนี้เป็นแบบ USB Type C ครับ ซึ่งน่าจะสะดวกสบายสำหรับการที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือครับ เนื่องจากว่ามีที่เสียบให้แบบง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ ระบบ Idling Stop ยังมีให้ครับตัวนี้ เปิดปิดได้ครับ จะใช้งานหรือไม่ใช้งานอยู่ที่สวิตช์นี้เลยนะครับ แล้วก็ ไฟ ฉุกเฉินครับมีครับสวิตช์ไฟฉุกเฉินครับตรงนี้ มาที่ระบบเรือนไมล์เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าดีไซน์รูปลักษณ์หน้าตานะครับ จะเปลี่ยนไปนะครับประมาณนี้ครับ โอเคครับนี่คือตัวแฮนด์บาร์นะครับ แฮนด์ด้านซ้ายสวิตช์แฮนด์ด้านขวา โอเคครับผม นี่คือ PCX All New PCX 160 ปี 2021 ซึ่ง สีอย่างที่แจ้งไปครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Standard นะฮะก็คือระบบ Combine Brake นั่นเองจะมีทั้งหมด 3 สีนะครับแต่สีที่เห็นตอนนี้ก็คือเป็นสีเทาดำนั่นเองครับโอเคครับสำหรับวันนี้หากท่านใดเข้ามาชมแล้วเพื่อเป็นกำลังใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ